อีกห้าวัน นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ กับวันที่จะได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดี ทองล้านคนที่สี่
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝา CARABAODANG เยอะๆนะครับ
CARABAODANG เขาแจกจริง อยากโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย
ทำตามที่พี่ๆเขาบอกเลย เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาด เพียงส่งฝาเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค อย่ารอช้า เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้ ส่งฝาเลย
เผลอแป๊บเดียวเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะ
เออใช
นี่มัน่โค้งสุดท้ายที่จะมีเศรษฐีเศรษฐีทองล้านคนใหม่ เพราะว่าบ่าวแดงเขาใจดี
โอ้ย
เตรียมที่จะจับแจกทองล้านที่สี่ในวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ
ตื่นเต้น
อุ้ยตื่นเต้นเนาะตื่นเต้น
เนาะ
อืม
แทนคนที่ส่งฝาเข้ามาโอ้โหยิ่งส่งมาเยอะก็ยิ่งลุ้นเยอะถูกไหม
เออ
ค่ะ
แต่ว่าไปนะสำหรับเดือนตุลานี่นะ
อืม
มันก็เกือบสิ้นปีแล้วใช่ไหมแต่ใจเนี่ยคิดไปถึงสิ้นปีคิดไปถึงโบนัสปลายปีแล้วไง
ใช่
คือข้ามไปเลยได้ไหมรับโบนัสเลยทีเดียวได้ไหมจะได้ไปท่องไปเที่ยวไงคืออยากวางแผนการท่องเที่ยว
เออ อ่ะ
แล้วแล้วถามหน่อยสิ
แล้ว เออ
เออ
ถามได้ไหม
เออ
ได้
มีโบนัสเปล่า
อุ๊ย
ถามถามใคร
<laughs> ถามเบาๆทำไมมันสะเทือนล่ะ
อุ๊ยได้ยินไหม
<laughs> คิดจินตนาการไปก่อน
อ่า
เออ
เออว่าสมมติได้โบนัสมาแล้วจะเอาไปทำอะไรดีคุณชิสา
ก็แน่นอนเราไปเที่ยวไงฮะประเทศไทยของ
ใช่
อ๋อ
เรามีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว
เออ
รู้แล้ว <laughs> แต่ถ้าจะไปเที่ยวคุณต้องศึกษาหาข้อมูลจังหวัดนั้นๆให้ดีนะ
ค่ะ อ่าใช่
เรื่องจังงจังหวัดคุณรู้จักใช่
อ๋อ
โอ้โหรู้จักด
ไหม อ่ะงั้นผมถามคุณก่อนเลยแล้วกันจังหวัดไหนเนี่ยนะเป็นเมืองแห่งศิลปิน
ี จังหวัดบุรีรัมย์
อ่าถ้าตั้งวงขนาดนี้ก็ศิลปินสุดๆแล้วแหละ
รำสวยเลยล่ะ
เอ๊ะรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ายากตรงไหน
เก่ง
เออ
อ่ะแล้วคุณรู้ไหมล่ะ
ว่า
จังหวัดไหนชอบตบมุก
ไม่ยากเลย
อะไร
คำตอบคือจังหวัดเฮ
เอ้ยเขามีแต่แพร่
เป็นไงฮะ
ไม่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 ผมผมแค่อึ้ง แค่อึ้ง
ทำใจดีๆ
อึ้งอึ้งว่าแม่มันเข้มได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่นั่นแหละ ไม่มีจังหวัดแพร่นะจ๊ะมีแต่จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่
โอ้ย ว่ากันต่อ
โอ้ยก็เกินไป
คุณผู้ชม
จะบอกเลยจะบอกเลยว่าจริงๆทุกจังหวัดก็น่าไปเที่ยวหมดแหละแต่รู้ไหมว่าทำไมเราถึงรู้คำตอบ
ใช่ ทำไม
เพราะว่าเราให้ทิปทีมงานไปร้อยหนึ่งเอาสคริปต์มาให้อ่านก่อน
โอ้โหนี่ไง
อ๋อนี่ไงเคล็ดลับ
ใช้เงินแก้ปัญหา
เรียกได้ว่า คอรับชันตั้งแต่ระดับล่างเลย
หยอกกันเล่นแหมพี่เมียเออ
เออมันก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารัก
อันนี้พวกคุณไม่มีทางรู้ค
ใช่
อะไร
ุณผู้ชมก็ไม่น่าจะรู้จังหวัดอะไรที่มีผู้โชคดีได้รับมอไซค์ลาย
ว่า
Limited Edition จากเราไปในวันนี้
เออไม่มีใครรู้อยู่แล้วใครจะไปรู้ล่วงหน้าได้ละของแบบนี้มันอยู่ที่ดวง
อ้าปากค้างอึ้งไปเลย
อยากรู้แล้วอ่ะก็คืออยากรู้แล้วไงว่าผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า คันที่หนึ่งร้อยสามสิบสองจะอยู่จังหวัดอะไรไปลุ้นกันเลย
โอ้โหมองจากมุมนี้มันเยอะมากนะ
เยอะมากค่ะ
แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีล่ะโกยเล
โกยเลย
ย
โกยเลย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 
โอ้โห พร้อมแล้วคุณกรมครับไปหาผู้โชคดีกันเลย
จับเลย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 ได้ยังได้
ไปค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะได้หรือยังคะได้หรือยังคะ ยังนะ
ใกล้แล้ว
ยังได้ยังได้แล้
โอ้ยตื่นเต้นได้แล
ได้แล้
้
ว
ว
ว
และผู้โชคดีได้แก่ คุณอรุณพัฒน์ ตั้นเต้จากจังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้โห ได้ลุ้นกันตัวโก่งแล้วก็ได้รู้แล้วว่าผู้โชคดีคือใครนี่แหละค่ะการจับจริงแจกจริงต้องกิจกรรม BAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ส่งฝามาได้ทุกวันเลยค่ะจะเป็นฝา
ครับ
CARABAODANG ก็ได้ฝาคันโซคูณสองก็ดีนะคะที่สำคัญเขียนบีบส่งแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
อืม อ่ะผมย้ำตรงนี้แล้วกันรีบส่งมานะครับมันยังมีนาฬิกา
ค่ะ ยังมีเวลา
อ่ามีเวลา
ใช่ยังมีเวลากันอยู่เหลือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นนะเราจะจับแจกรางวัลใหญ่ก็คือทองคำมูลค่า
อุ้ย
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบา ท อ้าวก่อนที่คุณจะส่งมาผมว่าเราลองทบทวนกติกาอีกสักทีส่งมาทำให้ถูกกติกาจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีกันไปติดตามกติกาและรายการตลอดข่าวกันเลยจ้า
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที